ใช้เวลาที่หากพิสูจน์รักเรา Hey, yeah.
สุดยอดมากเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่บอลครับสวัสดีพี่โบคร
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นบริการจากสายการบินของเรา
ับ
อ๋อเหมือนเหมือนจริงๆนะเนี่ย
ไปทางนู้น เหมือนครับผม แต่อย่าขึ้นนะฮะ
คะเหรอคะ
อ่ะ
โอ้โหหายไปนานเลยพี่โบครับ
คู่นี้
ค่ะ
เคยร่วมงานกัน
นานค่ะ
สิบหก ปีอัลบั้มแรกอะพี่โบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสิบหกปีที่แล้วนู่นเลยค่ะ
อุ้ยแล้วเป็นไงมาไงกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งได้คะ
ชุดที่หนึ่ง
ครับ
พี่ปอนแล้วค่ะพี่ปอน
พี่ปอน
พี่ปอเล่าพี่ปอเล่าครับ
อ่าเมื่อสักสองปีก่อน
แต่ขอบอกนิดนึงไว้หนวดแล้วเท่มากเลยพี่
อันนั้นน่ะเนาะ
ดูเข้มโหดขึ้น
ดูเข้มโหดมาก
โหด ครับ
ครับ
ก็อ่าอ่าสักสองปีก่อนนะพี่ทำคอนเสิร์ตโชว์คอนเสิร์ตชื่อ The Producer Concert
ครับผม
ก็มีพี่เป็น host ของคอนเสิร์ตแล้วก็มีศิลปินรับเชิญ เป็นพวกน้องๆที่เคยทำงานด้วยกันที่เคย produce ให้ก็ได้แต่ได้แก่น้องโบใน
ฮะ ครับผม
น้องโบค่ะ
คนแรก
ฮะ
มีน้องแคทลียาอิงลิชมีลีเดีย
อืม
มีหนูนา
ครับผมขยับนิดนึงนะ
นะครับ เราก็ไปเล่นคอนเสิร์ตกันทั่วประเทศเลย แล้วก็ปรากฏว่าผลตอบรับออกมาดีมาก
ครับ
ค่ะอืม
นะฮะ และแต่ว่าสิ่งที่ทำให้พี่แบบแปลกใจก็คือว่าในทุกคอนเสิร์ตที่เล่นเนี่ยเพลงที่คนดูร้องตามกันมากที่สุดเลย
อืม
คือเพลงฉันรู้ของโบ
อืม
อืมที่แปลกใจ
ทันครับผม
เราได้ทุกเพลงค่ะอัลบั้มนั้นค่ะ
ทันครับทันครับผมแหม
ที่ ที่แปลกใจก็เพราะเป็นเพลงที่เก่าที่สุดในคอนเสิร์ต
ฮะ
เป็นเพลงที่มันนานมากแล้วแล้วคิดว่าคน
แต่คนอินที่สุด
อ่าคิดคิดว่าอาจจะลืมกันไปแล้วหรือว่าอาจจะเกิดไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเป็นเพลงที่เสียงดังที่สุดเลยใน
ฮะ
ใช
คอนเสิร์ต
่
ก็เป็นเพลงเปิดตัวพี่โบเลยนะตอนนั้น
ว้าว
ใช
นะที่ทำให้
ใช่
่
เรารู้จักโบสุนิตาเหล็กจักรกุล
ใช่เป็นเพลงช้าเปิดตัว
อืม
หายไปไหนมาพี่โบ
ค่ะตอนไหนคะช่วงไหนที่
หมาย
เจ็ด
หายไป
ถึงช่วงเจ็ดปี
ปีใช่ไหมเจ็ดปีเพราะว่า
ประมาณประมาณ
ใช่ไหมที่
เพราะ
ช่วงห้าถึงเจ็ดปีที่หาย
ห่างหาย
ครับผม
ไปคือก็คือมีน้องอะค่ะมีน้องแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านครับผมแล้วก็
อืม อืม
ก็เลยไม่รับงานเลยดูแล
รับแต่ว่ามันจะเป็นงานภายในเป็นส่วนใหญ่เป็นงานจ้างภายในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คนข้างนอกก็จะไม่เห็นแล้วก็ระหว่างนั้นก็
อืมครับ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 
ค่ะ
จะมีเพลงละครได้เปิดบ้างไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่
ฮะฮะ
ช่วยกันนิดนึงมีเพลงละครมาปะปายครับผม
า ค่ะอ๋อพูดถึงซิงเกิลใหม่ว่าเพลงนี้ใครแต่งคะ
อืม
เท่านี้ค่ะ
พี่ปอนแต่ง
ให้ความคิดถึงได้
พี่ปอน
โปรดิวเซอร์
ทำงาน
พี่ปอนคิดถึงใครตอนแต่งอะไรยังไงแรงบันดาลใจ
ครับ
หรือว่าพูดถึงในมุมมองของแฟนคลับ
อ่า ใช่
เน่เห็นไหม
จริงจริงๆที่พี่คิดตอนแรกเลยคือคือคิดในมุมนั้นนะฮะที่ว่าเอ่อเมื่อเนื่องจากว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอแฟนเพลงนานเนี่ย
ค่ะ
แฟนเพลงก็คงจะมีความเอ่อมีคำถามอะว่าทำไมหายไปนานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เหมือนกับเป็น
ใช่ใช่
อืม
คำตอบ แล้วมันยังมีความหมายอื่นด้วย
ค่ะก็คือเป็นความหมายเกี่ยวกับในเพลงเนี่ยค่ะคนเราเวลามันอยู่ใกล้กันมากเกินไปมันจะเหมือนกับว่าความรู้สึกตรงกลางที่มันเคยมีความคิดถึงความรัก
ค่ะ
มันหายไป
เนี่ย มันหายไปใช่หรือบางครั้งเนี่ยการที่เราฮัลโหลคิดถึงนะรักนะพูดไปไม่รู้ว่ารู้สึกไหม
อ๋อ เออจริงนะ
พูดเพราะเหมือนกับว่าเอ้ยจบประโยคจะวางแล้วมันต้องพูดอ่ะนิดนึงวางสายก็ต้องพูดให้แบบอีกฝั่งสบายใจอ่ะทำบ้างไหมคะแบบ
หุยอินนะพี่ผมผมรู้สึกเลยอ่ะจริง
เหมือนตาม ทำตามหน้าที่เลยอะไร
มันเหมือนกับมันเป็นทุกคู่นะบอกว่านะอ่า
ๆใช่ครับใช่ครับให้แบบห่างๆกันบ้างและให้รู้สึกแบบ
ก็เลยเหมือน ห่างกันบ้างเพื่อเช็คความรู้สึกตรงกลางว่าเฮ้ยมันยังดีอยู่หรือเปล่า
นี่ไงพอบอยลองห่างบอยก็เลยไปบอกคิดถึงกับคนอื่นดู
ไม่ใช่สิคนรักเราสิ
อ่ะจริงเหรอ
อ๋อคนรักเรา
เหรอ
คุณต้นหอมเนี่ยคุณอย่างเงี้ยเอ็ม
เอ็มวี
วี เสร็จแล้ว ใช่ไหมพี่โบครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปล่อยไปเมื่อวานได้ข่าว
ใช่แล้วค่ะวันแรกเมื่อวานนี้ค่ะ
เนื้อหาในเรื่องเป็นยังไงคะ
ตามเพลงเลยครับเอาน้องเนี่ยมาเป็นคู่กันใช่แล้วก็มาอยู่ๆนั่งนั่งเบื่อเบื่อกันบ้างอื่นๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งผู้ชายเริ่มหายไปผู้หญิงก็เอ๊ะเคยนั่งตรงนี้แล้วหายไปไหนเคยโทรมาแล้วโทรไปแล้วโทรกลับทำไมวันนี้ไม่โทรกลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเอ๊ะ
คือเป็นแฟนกัน ค่ะ
อืม
อะเอ๊ะอะกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ
เป็นเพลงโรแมนติกมาก
ครับ
น่ารักอ่ะ
ยิ้มยิ้มนะจริงๆแล้วยิ้มยิ้ม
เฮ้ยน่ารักมากเลยครับผมอินมาก
พี่โบร้องเพลงอะไรก็แบบ เพราะไปหมดเลยอ่ะ
นี่
เสียงยังดีมากเหมือนเดิมนะครับพี่โบเอาจริงๆครับผมนี่เป็น
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับพี่โบเลยอ่ะฮะเดี๋ยวช่วงนี้โบอยากให้ฝากผลงานนิดนึงฮะพี่โบครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีเพลงซิงเกิลใหม่ออกมาหลายๆคนถามมาว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงใหม่ก็มีเพลงนี้มาให้ฟังแล้วนะ
ติดตาม
ค่ะ
คะก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ด้วยนะคะที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สี่เก้า
ครับผม
เเค
ครับผม
เค Box มีให้ฟัง iTunes Store วางแล้วครับมีมีหมดแล้วครับผม
มี มีหมด
ฉันจะไปโหลดเลย
มีหมดนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันชอบจังเลยอ่ะ
แต่เพลงซิงเกิลที่สองต้องมีตามมาแน่นอน
มีเดี๋ยวต้องถามคนนี้ว่ามีไหม
มีอยู่แล้วนะพี่ปอนนะ
ครับก็ถ้าเผื่อว่าเพลงนี้ได้รับการตอบรับ
<laughs> ผลตอบรับดีอาจจะมีต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบรับดีอยู่แล้วครับผมเชื่ออย่างนั้นฮะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับพี่โบพี่ปอนนะฮะมีดอกไม้
ยินดีค่ะ
ครับผม
สวยๆจากมิสลิลลี่ส่งตรงจากกรุงเทพทุกช่อทั่วไทย
ค่ะ อ่างั้น
ขอบคุณมาก
มอบให้นะครับ
มา
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
มากคร
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ับ
ะขอบคุณค่ะ
ะ ช่วงหน้ารอยไทยไอเดียหมูย่างเสียบไม้กับซอสหวานบลูชีสหน้าตาจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
โอ้ชอบเพลงแล้วนะ